若是月亮还没来，孤单也可照窗台，瞧着白色的山茶花微微开。若是春风还没来，晚风也可吹入怀，吹着那一地树影温柔摇摆。
น้องขายอะไรเนี่ยวิ่งมาตั้งนานแล้วเนี่ย
ช่วยซื้อหน่อยค่ะพี่ซื้อ preb prebiotic ค่ะ ตัวช่วยในการขับถ่ายค่ะ กับ vow serum หน้าใสหน้าเด้งหน้าเด็กลดฝ้าลดกระค่ะ ช่วยซื้อหน่อยค่ะ preb prebiotic ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยของระบบขับถ่ายลดกรดไหลย้อนท้องอืดค่ะ กินได้ทุกวันทดแทนเหมือนทานผักผลไม้ หนึ่งจุดสอง กิโล
หรอ แล้วอีกตัวราสีขาวๆอ่ะ
ตัวนี้เป็น vow Super First serum ค่ะ เป็น พี ดี อาร์ เอ็น แอมพูทำให้ผิวหน้าดูกระจ่างใสอ่อนเยาว์ดูเด็กกระชับค่ะ ลดฝ้าลดกระได้ด้วย
เออ น้องก็หน้าใสมากเลยใช้ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่เลยค่ะ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ preb prebiotic หนึ่งกล่องนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ซื้อวันนี้แถมให้ฟรี สอง กล่องจ่ายเพียง สองพันเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ vow พี ดี อาร์ เอ็น แอมพูเซรั่มนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ วันนี้ราคาพิเศษเหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ รับไปทั้งคู่เลยไหมคะ